ร่วมกันถ่ายทอดสดกันในวันนี้เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดที่มาไม่ได้นะครับได้รับชมกันไปพร้อมๆกันนะครับกับพี่น้องตรงนี้นะครับ
เอายังเพลงชาติยัง อีกนัก
ประมาณไม่ถึง10 นาทีแล้วนะฮะอ่ะก็
ดนตรีพร้อมยังครับ
พร้อมยังครับ
โอเคโอเค
โอเคนักพี่กันนักดนตรีพร้อมแล้วนะแล้วก็เหลืออีกไม่ถึง10 นาทีก็ขอเรียนเชิญ คุณแม่พะเยาว์ อัคฮาดนะแล้วก็พี่ๆทีมงานพี่ณัฐพัฒน์อัคฮาดขึ้นมาร่วมกันร้องเพลงชาติพร้อมกันนะฮะแล้วก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านบนนะครับลงมาข้างล่างนะฮะด้านหน้าเวทีเพื่อที่จะได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะแล้วก็ขยับเข้ามานะฮะ โอเคนะครับพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับก็มาปูเสื่อปูอะไรนั่งหน้าเวทีนะครับ จะได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันสักหน่อยนะฮะ
6 โมงแล้วนะล่องเรือมา
เรียนเชิญแม่ครับแม่พะเยาว์อัคฮาดเรียนเชิญพี่ซิม
น้องกันร้องเพลงนี้พี่คิดถึงเพลงนี้รู้ป่ะ ฉันนั่งดูปลาอยู่ริมตลิ่ง ดูปลาเราคิดมาก
เราร้องเพลงชาติเองใช่ไหมเนี่ย เขาเปิดทำนองให้ใช่ไหม เขาใช้ทำนอง ไม่ใช่คน
ร้องเลยหรือว่า
นั่นเลย
intro ก่อนร้องเลยใช่ไหม
ไม่ยังไม่6 โมงนะ
ก็พูดกันไปก่อน ครับนี่ก็คุณแม่นะฮะมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะมาจัดเวทีมาอะไรเป็นผู้หญิงแกร่งอีกคนนึงอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับพี่น้องครับคุณแม่พะเยาว์อัคฮาดครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องเราที่ยังไม่ลืมขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับ
บอกวันนี้ทำกิจกรรมทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ โอ้
ขอบคุณนิดนะฮะ
ของคุณนิดมาโตมาช่วย
ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับพี่น้องครับ
ขอบพระคุณค่ะของคุณนิดนะคะฝากมาช่วยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะบอกพี่น้องเราพอ6 โมงนะคะเราจะร่วมร้องเพลงเคารพธงชาตินะคะ ให้รู้ไปว่าคนเสื้อแดง ก็เป็นคนที่รักชาติค่ะรักชาติรักแผ่นดิน เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งสิ่งใดใครจะกล่าวร้ายว่าร้ายอะไรยังไงมันไม่จริงหรอกค่ะใช่ไหมคะ
ครับอันหนึ่งนั้นนะครับประชาชนคนเสื้อแดงนะครับผมก็เป็นคนที่ รักแผ่นดินนะอย่างที่คุณแม่ได้พูดนะครับแล้วก็ประชาชนอย่างพวกเรานะครับคนเสื้อแดงนะครับไม่เคยคิดที่จะล้มสถาบันพวกเราจงรักภักดีนะครับ สังเกตไหมครับว่าพระองค์ท่าน ทรงประชวรเข้าโรงพยาบาลมีแต่ประชาชนชาวลากย่านี่แหละครับที่ไปนั่งไปเฝ้ารับเสด็จท่านถามว่าไฮโซ พวกท่านที่พูดกันว่าพวกเราล้มสถาบันนั้นพวกท่านเคยไปนั่งเฝ้าท่านหรือเปล่านะพวกเราคนเสื้อแดงนะฮะเราก็ไม่เคยลืมว่าแผ่นดินนี้นะฮะที่ พวกเรานะครับกว่าจะได้มากว่าจะได้เป็นไทยนะฮะพวกเราคนเสื้อแดงนะครับเราก็รักชาติรักแผ่นดินรักสถาบันเหมือนกันใช่ไหมครับพี่น้องครับ นะฮะ อะไรครับในตอนนี้ก็ช่วง 18 นาฬิกาแล้วนะครับก็
มา
ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับขยับกันเข้ามานะครับก็ร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาตินะครับผม
อ่ะ นำเสียงนำน้องเสียง
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมา คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโย ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับขอบคุณครับเวทีเสรีราษฎรนะก็เปิดอย่างเป็นทางการนะครับโดยคุณแม่พะเยาอัคฮาดพี่ณัฐพัฒน์อัคฮาดแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่มากันในวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่าน
เอาล่ะ
ครับ
ข่าวดีมาก็คือตอนนี้ไฟเย็นพร้อมแล้ว
ไฟแรงแล้วครับขอเสียงปรบมือครับพี่น้องครับ
นะ ไปขอมอบเพลงนี้ให้เวทีนี้ไฟเย็นครับผม
ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานาน พวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามานโสมมปลดมันออกไป พวกศักดินา สำราญบนหัวคนสามานโสมมปลดมันออกไป ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานาน พวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานาน ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามานโสมมปลดมันออกไป พวกศักดินา สำราญบนหัวคนสามานโสมม ปลดมันออกไป ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานาน ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สำราญบนหัวคน สามานโสมมปลดมันออกไป พวกศักดินา สำราญบนหัวคนสามานโสมมปลดมันออกไป ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานานพวกศักดินา หากินบนหลังเราเหยียบย่ำพวกเรายากจนมานาน ออกมาเถิดน้องพี่ ออกมาขับไล่มัน ไอ้พวกชนชั้นเผด็จการไล่มันไปไปไปพวกศักดินา สำราญบนหัวคนสามัญโสมมปลดมันออกไป พวกศักดินา สำราญบนหัวคนสามัญโสมม ปลดมันออกไป
อะไรดีครับโอเล่ ว่าไป
ครับ ก็พี่น้องหลายๆท่านก็ปวดหัวเหลือเกินนะครับเรื่อง คำวินิจฉัยของตุลาการรัฐธรรมนูญนะฮะ แต่ว่า ก็ไม่อยากให้พี่น้องไปสนใจมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วตุลาการรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรนะครับแต่ว่าจะอาศัยการตีความตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ แล้วก็จะมาบังคับผู้ถืออำนาจสูงสุดของประชาชนก็คือรัฐบาลนะฮะเพราะว่าประชาชนเนี่ยได้มอบอำนาจสูงสุดให้กับ รัฐบาลนะครับเป็นผู้ถือแล้วก็เป็นผู้ใช้อำนาจนั้นนะครับ